ค่ะ
คำถามต่อไปจากทาง Facebook นะครับ ถามเข้ามาว่า
ค่ะ
อยากสอบถามว่าเป็นช็อกโกแลตซีสที่มดลูกข้างขวาและมีพังผืดกำลังรอผ่าตัดแต่อยากมีลูกมากค่ะ
อืม
ไม่ทราบว่ามีวิธีอะไรยังไงบ้าง ทั้งแบบธรรมชาติและแบบเทคโนโลยีค่ะ ก่อนหน้านี้เคยปล่อยแล้วก็ไม่มีสักที ถ้าผ่าออกมันจะมีเองได้ไหมคะ อายุ สามสิบ ปีแล้วค่ะ
โรคนี้เจอมากเลยนะคะ เรียกว่าช็อกโกแลตซีสเนี่ยเป็นโรคฮอตฮิต
อืม
ค่ะ
นะคะของคุณผู้หญิงในปัจจุบันนะคะ
สาวไทยเป็นกันเยอะ
เยอะใช่ โดยเฉพาะหนึ่งคนที่ปวดประจำเดือนนะคะ โอกาสเป็นช็อกโกแลตซีสเนี่ยก็ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ปวดประจำเดือนเฉยๆในในวัยอายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปนะคะ อันที่สองมีการปวดประจำเดือนร่วมกับมีลูกยาก
อืม
โอ้โห นี่โอกาสเป็นช็อกโกแลตซีสสูงมากนะคะ
อืม โอ้
อาจจะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ
ค่ะ
โรคช็อกโกแลตซีสเนี่ยบางทีที่บายฟังแล้วยากนะคะ คือโรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ นั่นคือเยื่อบุโพรงมดลูกต้องอยู่ในโพรงมดลูก
ค่ะ
พอหนึ่งเดือนไม่มีการปฏิสนธินะคะ ไม่มีฮอร์โมนมาเลี้ยงเยื่อบุโพรงมดลูก ก็จะหลุดลอกมาเป็นประจำเดือน ทีนี้เยื่อบุโพรงมดลูกเนี่ยกลับไปอยู่ข้างนอก มันอยู่ที่ไหน
อืม
ไปอยู่ที่รังไข่ ไปอยู่ที่ปีกมดลูก อยู่ที่อุ้งเชิงกราน เวลามีประจำเดือนแต่ละเดือน เยื่อบุก็สร้างเลือด สร้างแล้วออกไม่ได้นะคะ ที่รังไข่ก็จะรวมกันเป็นถุง เรียกว่าถุงช็อกโกแลต เพราะจริงๆเลือดมันสดๆแดงๆนั่นแหละค่ะ พอมันสร้างมันขังไว้มันก็ดูดซึมน้ำ
อืม
ก็กลายเป็นช็อกโกแลตเหนียวๆนะคะ
ค่ะ
นี่โรคนี้มีลูกยาก
อืม
เพราะไข่ไม่ตกเพราะว่ามันพังผืดนะคะ
ค่ะ
ทำให้ท่อนำไข่บิดเบี้ยว
ค่ะ
ปัญหาคือการรักษาของโรคนี้เนี่ยนะคะ ถ้ารักษาด้วยยาก็ไม่มีลูก
อืม
เพราะต้องหยุดการทำงานของรังไข่นะคะ
ค่ะ
ทีนี้รักษาด้วยการผ่าตัดมีสองแบบค่ะ
ครับ
แบบหนึ่งรักษาโรค สองรักษาลูก
อืม
อืม
คือรักษาให้มีลูกกับรักษาให้โรคมันหาย
โอ้
ค่ะ
ทีนี้รักษาโรคให้หายคือตัดทิ้งหมด
โอ้ ตัดอะไรทิ้งคะ
ตัดมดลูกตัดรังไข่
โอ
นะคะเลาะช็อกโกแลตซีสออกหมดไม่มีลูก
้ ค่ะ
ถ้ารักษาอยากให้มีลูกเนี่ยทางทฤษฎีเนี่ยนะคะ ผ่าตัดสองกล้อง
ค่ะ
นั่นคือการทำไมต้องส่องกล้อง เพราะว่าถ้าผ่าตัดใหญ่จะมีพังผืดตามมาก็ส่องกล้อง ไปเก็บช็อกโกแลตซีสไปตัดพังผืดต่างๆนะคะ จี้ละละลาย หลังจากนั้นปล่อยให้มีลูก
ค่ะ
โอกาสท้องธรรมชาติต่ำอีกค่ะ
โอ
อืม้
โอกาสท้องธรรมชาติต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ค่ะ
ฉะนั้นคำแนะนำคือหลังจากผ่าตัดช็อกโกแลตซีสให้ทำเด็กหลอดแก้ว
อืม
อืม
สรุปว่าหลังจากเป็นโรคช็อกโกแลตซีสนะคะ จะรักษาคุณหมอจะถามเลยค่ะ คุณจะรักษาอยากมีลูกหรือรักษาโรค ถ้ารักษาโรคเราใช้ยาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
หายค่ะ
อืม
แต่การมีลูกเนี่ยต้องการผ่าตัดและตามด้วยเด็กหลอดแก้ว อันนี้คือตามทฤษฎีค่ะ
ครับ
แต่ว่าไม่น่าเชื่อนะคะ คนเราเนี่ยมันสารพัดคือเราไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น คือบางคนเนี่ยเป็นช็อกโกแลตซีสแต่ท้องได้
ค่ะ อืม
เราไปเจอตอนเราผ่าคลอดนะคะ เพราะเขาคลอดไม่ออก โอ้โห
โอ
ช็อกโกแลตซีสเต็มเลยแต่ท้องได้
้ ค่ะแต่หลังจากคลอดลูกออกมาแล้วช็อกโกแลตซีสจะดีขึ้นเลยไหมคะ
ฉะนั้น ใช่ค่ะฉะนั้นหลาย
ทำไมถึงดีขึ้นน่ะคุณหมอ
หลายคนก็บอกว่า เออ คุณหมอหนูเป็นช็อกโกแลตซีสขอท้อง ท้องจะได้หาย ปัญหาคือมันไม่ท้อง
ค่ะ ท้องยาก
อืม
นะคะ และการรักษาก็คือทำให้ไม่ท้อง เพราะต้องหยุดการทำงานของรังไข่ ทีนี้ส่วนใหญ่ที่หายได้เพราะว่าช็อกโกแลตซีสเนี่ยนะคะเป็นโรคที่ทางการแพทย์ดูแลเมื่อไหร่ที่มีฮอร์โมนระดับสูงถึงเก้าเดือนขึ้นไปเราท้องเก้าเดือน
ค่ะ
นะคะหรือการหยุดการทำงานของรังไข่สิบสองเดือนหาย
อืม
นะคะนั่นคือตอนเราท้องเนี่ยเรามีฮอร์โมนระดับสูงมากนะคะฮอร์โมนเพศหญิงนะคะระดับสูงสามารถรักษาโรคพวกนี้ได้และไข่หยุดทำงาน คือตอนนี้การรักษาของแพทย์เรื่องฮอร์โมนหลายอย่างเนี่ยเราเรียนแบบธรรมชาติเลยคือท้องแล้วหาย
อืม
นี่ท้องเนี่ย
ก็เอาลอกการบ้านเลย
ใช่ลอกการบ้านท้องไม่ต่ำกว่าเก้าเดือนฉะนั้นเราก็รักษาเก้าเดือนสิบสองเดือนต่ำสุดหกเดือนเก้าเดือนสิบสองเดือนการใช้ฮอร์โมนรักษา
เอาฮอร์โมนนั้นเลย
อื
ก็เลียนแบบ
ม
ธรรมชาตินี่เอง
ค่ะ
รักคืออะไร